มีอะไรเลยปกติ
เออเอามา
เฮ้ยคุณเชียง
อะไรอีกอะ
จะว่าไปนี่ผู้ชายคนนี้เขา ดูท่าทางน่าจะมีตังค์ว่ะ
ทำไมอะ
แต่งตัวดูดีกว่าพวกเราอีก
ก็ใช่ไงคนมีตังค์ไม่เกี่ยวกันหรอกเราไม่เลือกจะช่วยคนน่ะจะจน จะรวยแล้วก็ต้องช่วยเขาไว้ก่อน
แต่ เป็นอะไรวิ่งหน้าตาตื่นมาเลยแล้วก็หน้ามืดจนเป็นลม
อืม
แล้วคนที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยฮะ เพชรทองเต็มตัวเลย คุณเชียง
ฮะ
ทำไมรู้สึกว่าคนที่เราช่วยเนี่ย ไม่ใช่ผู้ชายวะ
ผู้ชาย
ว่าเป็นผู้หญิงว่าคุณเชียง
ผู้ชาย
รู้ได้ไงว่าผู้ชาย
ผู้หญิงไม่ใส่นาฬิการุ่นนี้แล้ว
คุณเชียงเขาเรียกนาฬิกาที่ไหนเล่า
อะไรอ่ะ
นี่มันกำไลเท้า
ว่าถึงว่าหาหน้าปัดไม่เจอ
มันนอก ผู้หญิงว่ะ
ผู้ชาย
จะผู้ชายได้ไง
ทำไมอ่ะ
นี่มันมีข้อสังเกต
มึงสังเกตตรงไหน
นี่ดูเห็นไหม เห็นนี่ไหม แก้มเขาเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยคุณเชียง ดูสิ ขาวใส อย่างกับมะปรางสุกเนี่ยคุณเชียง จริงๆเนี่ยดูนี่ สิ
มาฟางสุก
ไหนดูแก้มงั้น โอ้โห แข็งอย่างกระตับเป็ด
กูไม่ยอมชิด
นี่ดูแขนขาเขานี่เห็นไหมเนี่ย เนื้อตัวเขานิ่มไปทั้งตัวเลยเนี่ยคุณเชียง
คนไม่ทำงานน่ะ
นิ่มเหมือนปุยนุ่นเลย
เออ แล้วของกูเป็น
ดูของแก โอ้โห แข็งอย่างกระท่อนไม้
อ้าว กูซ้อมดาบ
ผู้หญิง
ผู้ชาย พนันกับกูเลยมาพนันกันเลยมา
พนันเลยนะ
เออ
เอาอะไรอ่ะว่ามา
ถ้าเกิด
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงนะ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงจริงๆกูเป็นทาสมึงตลอดชีวิตเลย แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายกูชนะ มึงต้องห้ามพูดถึงแม่กูเด็ดขาด อันเนี้ย
ไม่พูดหรอก เขียวอะไรนะ
เอ้ย
ล้อเล่นล้อเล่น พนันแล้ว
นั่นเลย
จะว่าเป็นหญิง ก็ ไม่ใช่ จะว่าเป็นชาย ก็ไม่เชื่อ ประคองกายด้วยใจเอื้อเห็น ผิวเนื้ออิ่มแอม เจ้ามือเข้าไปแตะ
ไอ้
หวังจะแกะ เสื้อคลุม
ไม่เคยลองอย่าไปลองเลย กูเนี่ยหลงหัวปักหัวปั๊ม
เห็น เป็นตา เป็นตุ่ม ดูเหมือนพุ่ม ดอกเข็ม ดู ตั้งตึง ไม่มีอก อยากเห็น แผ่นอก เต็มเต็ม
มึงไม่ถอดกางเกงเหรอ คนจะรู้เพศไหม
มาแล้วครับนางลุกทิพย์ครับ
อิชิพายนี่เขาใคร จังหวะนรกอีกเอา